สวัสดีครับผมสัญชัยนะครับจากร้านจรรยาค้าไม้อยุธยานะฮะ ก็ช่วงที่ผ่านมา คลิปน้อยหน่อยนะฮะ พอดีเนื่องจากสถานการณ์โควิดต่างๆนะฮะทำให้ผมไม่ค่อยได้เดินทางออกต่างจังหวัดนะฮะเลยไม่ค่อยได้ไปอัปเดตหน้างานแต่ละที่สักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะฮะก็ทำคลิปส่งทีมงานส่ง รถส่งบ้านที่กำลังจะนำไป ที่อำเภอสองพี่น้องนะฮะจังหวัดสุพรรณ ก็เนี่ยฮะเป็นชุดบ้านกลุ่มนะฮะลักษณะตัว L เนี่ยใช้รถบรรทุกทั้งหมด4คัน เวลาไปส่งบ้านเนี่ยลูกค้าหลายๆท่านจะถามนะครับว่ากลัวถนนเข้าไม่ได้ถนนแคบไปใหญ่ไปรถ6ล้อ10ล้อเข้าได้ไหมคือจริงๆอ่ะร่องของล้อถนนเนี่ย โดยมาตรฐานก็ประมาณ2เมตร2เมตร50อยู่แล้วนะฮะพวกนี้วิ่งได้ แต่ต้องสำหรับบ้านน็อคดาวน์เนี่ยที่ต้องการ4เมตรครึ่งเนี่ยเพราะว่าจากเสาด้านหนึ่งไปถึงด้านหนึ่งเนี่ย3เมตร50แต่ถ้ารวมชายคาด้วยเนี่ยมัน4เมตรครึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นถนนที่จะเข้าส่งได้คืออุปสรรคด้านข้างจะต้องไม่มีเสาไฟและต้นไม้เนี่ยในระยะ4เมตรครึ่งถ้าอย่างเงี้ย เข้าได้ครับไปส่งได้โอเคเลยแต่ถ้าข้างทางเป็น ทุ่งนาทั้งสองฝั่งนะฮะแล้วก็ล่องถนนบางท่านบอกว่าความกว้างมันแค่2เมตรวิ่งได้ไหมแต่ถ้าด้านข้างเป็นทุ่งนาก็ไปได้ฮะเพราะว่าไม่ติดอุปสรรค ของด้านข้างตัวบ้านนะฮะอันนี้เป็นหนึ่งโจทย์นะฮะที่ลูกค้าถามมาบ่อยเลยว่า เวลาขนส่งเนี่ยต้องการถนนขนาดไหนนะครับ เนี่ยฮะ ด้านเมื่อกี้ก็จะเป็น ของ ตัวบ้านนะฮะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของระเบียงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกบตัวบ้านเหมือนกัน คลิปนี้อาจจะได้ไม่ยาวนะฮะแบตเตอรี่น้อยครับ นี่ก็เป็นงานกำลังขึ้นก่อสร้างนะฮะ วัสดุหลังคาเป็น single roof นะฮะนำเข้าจะต้องสั่งพิเศษนะครับ ในส่วนของแถบนี้ก็เตรียมที่จะขึ้น ตัวบ้านอีกจุดหนึ่งนะครับ ขึ้นหลังนี้เสร็จก็จะ ได้ส่วนทั้งหมด4ส่วนนะฮะที่ต้องขนย้าย ในเรือนตัวนี้ก็จะมีในส่วนที่จะไปทำห้องน้ำนะครับ เพิ่มเติมอีกหน้างานอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้เนี่ย ในจังหวะบ้านหลังไหนที่สามารถไป ทำคลิปรีวิวได้ผมก็จะพยายาม ไปถ่ายมานะฮะแต่ว่าตอนนี้ คือคลิปผมจะ เว้นว่างค่อนข้างนานพอสมควรนะฮะ แต่ถ้าใครอยากดูงานจริงมาดูได้ครับที่อยุธยามีงาน จัดสร้างอยู่ที่ร้านนะฮะหลายหลังเหมือนกันนะครับก็มาดูงานได้ก่อนนะฮะยังไม่ต้องรีบตัดสินใจซื้อก็ได้ฮะมาดูงานเก็บสะสมข้อมูลเอาไว้ก่อนนะฮะเลือกดูได้จากหลายๆที่ฮะ มาคุยกับผมก็ได้ฮะไม่จำเป็นต้องมาซื้อกับผมแล้วครับไปซื้อที่อื่นเนี่ยก็มาคุยกันได้ฮะ นี่ก็เป็นงานปูพื้นอยู่นะครับ ปูพื้นรางลิ้นนี่พี่โอยิงน็อต ข้างๆใช่ปะไม่ได้เอาตะปูตีด้านบน แล้วก็อัดกาวลาเท็กซ์ด้วยนะ อย่างเงี้ยแน่นแน่ แน่นมากเดินไม่มียุบ แต่ถ้าลื้อก็ลื้อไม่ได้ ถ้าลื้อก็แตกเลยฮะ ไม้ที่เอามาใช้ทำไม้พื้นเนี่ยก็เป็นไม้ตะแบกนะ ตะแบกลายสวยๆเลย งานโครงสร้างก็ไม่ได้ใช้ตะปูนะฮะใช้ตะปูน็อตอย่างเงี้ยต่อบล็อกสว่านยิงอัดทั้งหมดเลยนะ ก็ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาคุยกับผมได้เลยนะฮะที่เบอร์โทร 087-7520030 นะครับ และเบอร์ 082-3523009 หรือจะแอดไลน์ ID มาก็ได้นะครับ chai.ja มาดูงานจริงได้ครับปัจจุบันสำนักงานผมตั้งอยู่ที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ